หวนหวนข้ากลับมาแล้ว
วันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร วันนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากเลย หวนหวน เจ้าได้เคยใส่เลือดของเจ้า ใส่ในยาให้ตงหยาและเฟิงหลานหรือเปล่า
ใช่ ทำไมป่ายตี้ถึงได้ดูจริงจังขนาดนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
หลังจากที่ดื่มยาของเจ้าแล้ว ตงหยาและเฟิงหลานก็ปลุกพลังของอสูรขึ้นมา
ฮะ จะบังเอิญอะไรขนาดนั้น
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ ข้าคิดว่าเลือดของเจ้ามีโอกาสที่จะทำให้พลังวิญญาณของอสูรตื่นขึ้นได้ เจ้าต้องระวังอย่างมาก เพื่อไม่ให้ความลับนี้หลุดออกไปนะ
อืม เสี่ยวปา เธออยู่หรือเปล่าเนี่ย เราอยู่นี่ เสี่ยวปา พลังวิญญาณของฉันสามารถปลุกพลังวิญญาณของอสูรให้ตื่นขึ้นได้จริงๆเหรอ ก็ประมาณนั้น ต้นไม้เทพเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต และโดยธรรมชาติก็มีพลังในการปลุกสิ่งต่างๆให้ตื่นขึ้นมาได้ แต่ฉันเคยใช้เลือดของฉันในการรักษามาก่อน แล้วทำไมฉันไม่เห็นมีใครปลุกพลังวิญญาณของพวกเขาได้เลยล่ะ ในตอนนั้นเมล็ดพันธุ์ไม้เทพในตัวของคุณนั้นยังอยู่ในสภาพหลับไหลอยู่ แต่ว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์ไม้เทพได้งอกออกมาแล้ว มันจึงมีพลังที่จะปลุกพลังวิญญาณของอสูรได้โดยธรรมชาติ แต่ก็มีอยู่หลายคนที่พลังชีวิตถูกหวยซานดึงดูดไป มีแค่ตงหยาและเฟิงหลานเท่านั้นที่ปลุกพลังวิญญาณอสูรได้สำเร็จ หรือว่าโอกาสในการปลุกพลังวิญญาณจะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์กันแน่ แน่นอนอยู่แล้ว การปลุกพลังวิญญาณอสูรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดายอย่างการปลูกกะหล่ำปลีหรอกนะ หากว่าทุกคนในเผ่าหมาป่าหินได้ดื่มเลือดของฉัน บางทีครึ่งหนึ่งของพวกเขาอาจจะสามารถปลุกพลังวิญญาณอสูรได้ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ
เลือดของเจ้าสามารถปลุกพลังวิญญาณอสูรได้อย่างนั้นเหรอ
มันสามารถเพิ่มโอกาสในการปลุกพลังวิญญาณอสูรได้ แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา
ไม่ได้นะ ห้ามบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หวนหวน ระวังหน่อยสิ หากใครที่มีเจตนาไม่ดีรู้เข้า เจ้าจะตกอยู่ในอันตรายนะ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากจะช่วยพวกเรา แต่ว่าเราไม่สามารถเร่งเรื่องนี้ได้ ข้าได้ล่วงเกินวิหารพระจันทร์มืดและเผ่าปีศาจแล้ว ดังนั้นข้าจึงต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเราจริงๆแล้วล่ะนะ
ฉันเข้าใจแล้ว มีแค่ป่ายตี้และเธอเท่านั้นที่รู้ หลังจากที่หวยซานตายที่ภูเขาหิน วิกฤตอื่นๆอาจจะเกิดขึ้นอีก ฉันจำเป็นต้องหาวิธีพัฒนาความสามารถและเตรียมตัวเอาไว้ นี่เป็นอัญมณีสีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเผ่าไม้เทพ เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับพืช มีไม้เล็กๆอยู่ข้างในด้วย สวยมากเลยนะ เวลามีน้อย ดังนั้นอัญมณีสีเขียวจึงมีคุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง ตอนนี้แค่ทำมันไปก่อนนะ ฉันคิดว่ามันดีมากเลยนะ เอาละพวกเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่านะ อยู่ในระหว่างการฝึกอบรม หวนหวน เจ้ามีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆ เจ้าเข้าใจทักษะในการสื่อสารกับพืชได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ ตอนนี้เจ้าสามารถลองสื่อสารกับพืชภายนอกได้แล้ว จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ ท่านอาจารย์ งั้นก็ให้เถาวัลย์กลายพันธุ์เป็นเป้าหมายแรกของการสื่อสารเลยก็แล้วกันนะ เถาวัลย์กลายพันธุ์ เธอได้ยินฉันไหม
หวนหวน นี่เจ้ากำลังพูดกับข้าเหรอ
ใช่ ฉันเอง
ข้าดีใจมากที่ได้คุยกับเจ้า
เราสามารถสื่อสารกันได้จริงๆด้วย ขอแสดงความยินดีกับนายท่านด้วย ท่านได้เรียนรู้ภาษาแห่งธรรมชาติ และทำภารกิจเสริมส่วนแรกของตำนานต้นไม้เทพได้สำเร็จแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย อย่าหาว่าพ่อไม่รักเลยนะ อัญมณีสีเขียวหนึ่งก้อน สามารถสร้างพันธสัญญากับพืชได้หนึ่งชนิด ลูกปัดสิบแปดเม็ด ท่านสามารถสร้างสัญญากับพืชสิบแปดประเภทได้ น่าทึ่งมาก ฉันจะทำสัญญากับพืชได้ยังไง ท่านก็แค่ถามว่ามันอยากจะมากับท่านไหม หากตกลง ท่านก็สามารถทำสัญญาได้ ฉันจะลองดูนะ เธอน่ะคอยปกป้องภูเขาหินนี้มาโดยตลอด เธอเป็นผู้ปกป้องที่เชื่อถือได้ เธอมาอยู่กับฉันได้ไหม
ขอบคุณมากเลยนะ ที่ต้องการพาข้าไปด้วยกัน แต่ถ้าออกไปข้าจะไม่สามารถปกป้องภูเขาหินได้อีกต่อไป ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอนะ
ข้าจะให้เถาวัลย์แก่เจ้า มันจะปกป้องเจ้าในนามของข้า
น่ารักจังเลย นั่นหมายความว่าสัญญานี้ประสบความสำเร็จแล้ว ฉันจะเรียกเธอว่าเจ้าเขียวน้อย ท่านแม่เป็นของข้า ห้ามแตะต้องนางนะ
ข้าชอบเจ้าของและข้าก็ชอบเจ้าด้วย
อย่าคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว ข้าจะให้เจ้าเข้าใกล้ท่านแม่ได้นะ ออกไปซะ <laughs> ข้าชอบนะ บ้าเอ้ย ถอยให้ห่างจากข้านะ <laughs> นี่ใช่ไหมที่พวกเขาบอกว่า คนที่ตื้อนะสามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งได้ ฉันจะดูแลเธอให้ดีนะ เจ้าเขียวน้อย
นั่นท่านหมอของพวกเรานี่ ดูเหมือนว่านางกำลังพูดกับต้นไม้อยู่นะ ตามที่คาดไว้เลยนะ ท่านหมอของเรานั้น นางคือโชคชะตาของเผ่าหมาป่าหินของเราจริงๆ
หนึ่งเดือนต่อมา ภูเขาหินก็ได้ต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญจำนวนหนึ่ง
ยินดีต้อนรับนักเดินทางจากแดนไกล ข้ามาที่นี่ภายใต้คำสั่งของมหาปุโรหิตแห่งวิหารพระจันทร์มืด เพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการตายของหวยซานและเหมียวเว่ย ข้าชื่อต่วนเหิง มาตามคำสั่งของมหาปุโรหิตแห่งวิหารพระจันทร์มืด ข้ามาที่ภูเขาหินเพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการตายของหวยซานและเหมียวเว่ย น่าเสียดายนะ ที่หวยซานและเหมียวเว่ยถูกเผ่าปีศาจฆ่าตาย แล้วร่างของพวกเขาล่ะ ร่างของพวกเขาปนเปื้อนไปด้วยเลือดปีศาจ เราต้องเผาพวกเขาทั้งหมดเพื่อป้องกันโรคเลือดมรณะ นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องราวจากมุมของเจ้าเท่านั้น เจ้ามีหลักฐานไหมล่ะ คำอธิบายนี้ไม่มีช่องโหว่เลย ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่มีทางหาข้อผิดพลาดได้ ข้ามีพยานคนหนึ่งเฉียคุยจากวิหารไม้เทพได้เห็นหวยซานและเหมียวเว่ยถูกเผาปีศาจฆ่าตายด้วยตาของนางเอง เฉียคุย นักบวชที่ถูกส่งมาจากวิหารไม้เทพอย่างนั้นเหรอ ใช่ นางเป็นนักบวชไม่ใช่คนจากภูเขาหิน ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลว่านางจะเข้าข้างพวกเราหรอกนะ พาข้าไปพบนาง ท่านนักบวช ข้าต้วนเหิงจากวิหารพระจันทร์มืด
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ท่านเคยเห็นหวยซานและเหมียวเว่ยหรือไม่ ท่านรู้หรือไม่ว่าทำไมพวกเขาถึงถูกฆ่า
ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าทำไมพวกเขาถึงถูกฆ่า เผ่าปีศาจจำเป็นต้องมีเหตุผลในการฆ่าด้วยเหรอ เจ้ากำลังพยายามดักข้าด้วยคำพูดใช่ไหม
ท่านได้เห็นด้วยตาของตัวท่านเองไหมว่า พวกเขาถูกเผ่าปีศาจฆ่า
ใช่
ท่านช่วยบอกข้าได้ไหมว่าหวยซานและเหมียวเว่ยตายแยกกันยังไง เช่น พวกเขาถูกบีบคอตาย จมน้ำหรือว่าถูกเผาทั้งเป็น
เจ้าบ้าเฉียหลิง ขอให้ข้าช่วยยืนยันคำให้การเท็จ โดยไม่ได้อธิบายสถานการณ์อะไรให้ชัดเจนเลย มหาปุโรหิตคนใหม่ของวิหารพระจันทร์มืด มีตาทิพย์และสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระยะไกลได้ ข้าจะปกปิดเรื่องนี้ได้ยังไงนะ
ได้โปรดตอบคำถามของข้าด้วย
ข้าขอคิดก่อนสิ ตอนนั้นมันวุ่นวายมาก ใครจะจำได้แม่นยำขนาดนั้นได้ล่ะ เออ ดูเหมือนว่าคนหนึ่งจะถูกตัดหัว และอีกคนก็ถูกแทงทะลุหน้าอก พวกเผ่าปีศาจช่างโหดร้ายจริงๆนะ
ท่านแน่ใจนะ ว่าพวกเขาตายแบบนั้น
อะไรอีกล่ะ เจ้ากำลังจะบอกว่าสิ่งที่ข้าเห็นมันไม่ถูกต้องเหรอ
ข้าพยายามจะหลอกเฉียฮุย แต่ว่านางไม่หลงกลเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าการตายของหวยซาและเหมียวเว่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเผ่าหมาป่าแต่อย่างใด ข้าจะกลับไปรายงานผลการสอบสวนให้ท่านมหาปุโรหิตได้ทราบ เจ้าจะไม่หยุดทานข้าวหน่อยเหรอ เป็นเรื่องยากมากเลยนะ ที่จะได้จัดการเรื่องที่เข้าใจผิดนะ ไม่จำเป็นหรอก เรื่องนี้มันจบแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ย เข้มงวดข้อจำกัดให้มากขึ้นกว่านี้ ต้วนเหิงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ภูเขาหินจะไม่สงบสุขอีกต่อไป ต้วนเหิงไปแล้ว มหาปุโรหิตแห่งวิหารพระจันทร์มืดไม่เชื่อ เขาอาจจะส่งคนไปที่ภูเขาหินเพิ่ม เหตุการณ์คงไม่จบแค่นี้หรอก
ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงดี
เราปลอมเป็นเผ่าปีศาจแล้วไปซุ่มโจมตีต้วนเหิงระหว่างทางกลับกันดีไหม เมื่อถึงเวลานั้นแม้ว่ามหาปุโรหิตจะยังคงสงสัยเรา เขาก็จะมุ่งเน้นไปกับการจัดการเผ่าปีศาจก่อน วิธีนี้ก็ไม่เลวนะ มันก็เป็นไปได้จริงๆแล้วนะ
แล้วเธอวางแผนจะส่งใครไปปลอมตัวเป็นเผ่าปีศาจเพื่อลอบโจมตีล่ะ
เจ้าเหมาะสมที่สุดที่จะปลอมตัวเป็นเผ่าปีศาจเพื่อความปลอดภัยของหวนหวน ข้าไม่สามารถจัดการกับคนจำนวนมากขนาดนี้เพียงลำพังได้หรอกนะ ให้เผ่านกช่วยเจ้าสิ ความแข็งแกร่งของเขาสูงที่สุดในบรรดาพวกเราสี่คนเลยนะ
สังเย่และเฉียหลิง พวกเขาจะไม่เจอปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีทางหรอกนะ เชียหลิงเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้
แต่ถ้าหากว่าพวกเขาเจอกับเผ่าปีศาจตัวจริง จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
พวกเขาไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกนะ
วันต่อมา สังเย่เฉียหลิง พวกเธอกลับมาแล้ว ไม่มีบาดแผลนะ ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเธอไม่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าเป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง กลุ่มของพวกต้วนเหิงถูกจัดการแล้ว แต่ไม่ใช่พวกเรา เป็นฝีมือของเผ่าปีศาจ ฮะ นี่มันเผ่าปีศาจนี่นะ ดูสิ ดูเหมือนว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องสู้แล้วนะ
ฮะ ฉันเพิ่งเผลอพูดลางร้ายออกไปหรือเปล่าเนี่ย